สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Lilly จะพาทุกคนมามูเตลูอีกเช่นเคยค่ะทุกคนวันนี้นะคะลี่จะบอกว่าพี่สาวที่ลี่เคารพเนี่ยพี่เก๋เนี่ยเขาแนะนำมาค่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยอาจจะเป็นที่ที่คนอาจจะไม่ได้รู้จักอย่างแพร่หลายขนาดนั้นอาจจะรู้จักในวงเฉพาะเนาะซึ่งก่อนที่ลี่จะพาทุกคนไปมูเตลูลี่จะพาทุกคนไปปักคลองตลาดค่ะแวะซื้อดอกไม้ก่อนค่ะและนี่นะคะก็คือกำลังเดินหาเลยค่ะดอกไม้ตอนนี้คือเป็นช่วงเวลาที่ส่วนใหญ่คนจะไม่ได้ขายช่วงเวลานี้เยอะแต่ก็ยังมีขายอยู่นะคะทุกคนคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านที่ลี่เลือกค่ะนี่ลี่เลือกแบบนี้ค่ะแต่ลี่ขอเปลี่ยนแปลงให้เหมาะกับการที่เราจะไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศค่ะซึ่งร้านเขาใจดีมากเขาปรับให้ลี่ด้วยแล้วลี่ก็เลยซื้อเนี่ยของถูกเยอะแยะเลยซื้อกลับบ้านมาไหว้องค์พ่อแก่องค์ปู่เจ้าสมิงพรายด้วยแล้วก็ไหว้องค์พระพิฆเนศที่บ้านด้วยนะคะเดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าเขาทำเนี่ยจะออกมาสวยงามแค่ไหนนี่เห็นไหมคะสวยไหมที่ลี่ออกแบบเองอ่าถ้าใครสนใจก็ไปติดตามด้านบนได้เลยนะคะพิกัดร้านนี้ค่ะนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ไปค่ะห้าสิบบาทนะคะจากปากคลองตลาดโอเคนี่ก็คือทางเข้านะคะ ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้เข้าไปเสร็จเนี่ยก่อนที่จะเข้าเนี่ยแจ้งพี่รปภก่อนว่าเราจะขอเข้าไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศด้านในนะคะอ่าเรามาถึงด้านในแล้วทุกคนโชว์พวงมาลัยด้วยความภาคภูมิใจสักนิดนึงโอเคแล้วเราก็จะมาขอพรกันค่ะทุกคน ที่นี่นะคะถูกสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นานมากทุกคนและบอกเลยว่าลักษณะของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นลักษณะที่งดงามมากๆเลยและยังมีการจำลองรูปหล่อพระองค์ท่านเนี่ยไปอีกหลายๆที่เลยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เอ่อเกี่ยวกับวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศเลยนะคะจะบอกว่าควรที่จะไปไหว้เพื่อขอพรขอความสำเร็จนะคะและลี่ก็ไหว้เสร็จแล้วนะคะอย่างที่เห็นเนาะแต่เราก็ยังไม่เสร็จเท่านั้นค่ะเพื่อนบอกว่าลานตรงเนี้ยมีใบไม้เต็มเลยเรามากวาดกันเถอะหลังจากที่กวาดเสร็จแล้วก็เบาสบายมากๆเลยค่ะทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้จบนะคะและอยากจะไปมูนะคะก็สามารถไปมูตามลี่ได้ส่วนพรุ่งนี้ลี่จะพาไปมูที่ไหนต่อรอชมกันนะคะทุกคน